รสนาเลยนะฮะ
ทำไมทำไมต้องเลือกรสนาครับ
อ่าก็ดูแลในสามสิบเอ็ดคนเนี่ย มีผู้หญิงคนเดียวเนี่ยนะ
โอ้โหละฮะ
อ่าผู้หญิงคนเดียวได้ดึงนี่มันเป็นอจินไตยชนิดหนึ่ง นะ สองไม่ได้สกัดพรรคไหน อิสระเสรีจริงๆนะ สามโอ้โห ดำเนินรอยตาม พลตรีจำลองศรีเมืองเป๊ะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ หวังได้แค่สามข้อนี่ก็เหลือกินละ ทำให้เต็มที่ได้เถอะ รับรองว่า กรุงเทพจะฉลุยเลย
งั้นพวก พวกเรา
อ่า
เชียร์รสนา
แล้วก็เพราะแล้วก็ที่ที่ว่าฉลุยก็เพราะว่า รสนาเขายังไม่เคยได้ตำแหน่งการเมืองที่ เด่นๆอย่างนี้เลยในชีวิตเพราะฉะนั้นจึงเป็น งานแรกที่เขาจะโถมเต็มที่เลยผลจงหวังในว่า ได้ผลดีทีเดียว นะแน่นอนเพราะว่าเขาชีวิตเขาก็ทิ้งมาทางนี้เต็มที่อยู่แล้ว ไม่ผิดหวัง เลือกเบอร์เจ็ด
เฮ้
อ่า เขาทำต่อเนื่องจริงนะตั้งแต่เป็นสวเป็นอะไรมาก็โอ้โห
อืม
สู้เพื่อประชาชนจริงๆ